ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่สวน ARTY CALADIUM นะคะ ก็ห่างหายการทำคลิปนะคะ ไปประมาณสักน่าจะเกือบ ห้าหก เดือนได้นะคะ ก็ยังมีเสียงไก่แจ้นะคะ เสียงนกอะไรเสียงดังนะคะ แถบนี้ก็ต้องขอประทานอภัย พี่ๆน้องๆทุกๆท่านด้วยนะคะ ค่ะวันนี้จะขออัปเดตนะคะบอนสีนะคะของที่สวนเรานะคะ ตัวแรกนี่จะเป็นสาวเมืองสิงห์นะคะ สาวเมืองสิงห์ก็หน้าแดงๆเปื่อยๆสวยๆนะคะ แต่ช่วงนี้ก็อาจจะตัดเหลือแค่ใบสองใบนะคะ ที่สวนเราค่ะ อีกตัวถัดมาก็จะเป็นนางเสือดาวนะคะ นางเสือดาวนี่นะคะ นางเสือดาว ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ส่วนตัวถัดมาตัวนี้จะเป็นพระนารายณ์นะคะ พระนารายณ์นะคะ ก็จะเป็นบอนใบเรียวสวยนะคะ ตัวถัดมานี่จะเป็นมงกุฎเพชรนะคะ มงกุฎเพชร ก็จะเป็นใบสีแดงนะคะ แต่ใบใบมันจะห่อห่อไม่ไม่ได้กางออกอะค่ะ ก็ไม่รู้ว่าเหมือนกันว่าทำไมเป็นเป็นแบบนี้นะคะสำหรับมงกุฎเพชร ตัวถัดมาตัวนี้จะไม่ทราบชื่อนะคะ ก็จะเป็นบอน พื้นสีเขียว มีจุดจุดสีชมพูนะคะ นะคะก็สวยไปอีกแบบหนึ่งค่ะ ส่วนตัวนี้จะเป็น บันดาลทรัพย์นะคะ ก็จะเป็นไม้จอมที่เราเพิ่งทำจำนวนไป แต่ว่าต้นลูกก็ยังไม่ยังไม่กัดสีอะค่ะ ตัวถัดมาตัวนี้จะเป็นบอนใบไผ่นะคะ ก็สวยดีอะค่ะ ไม่ไม่ไม่ทราบชื่อเหมือนกัน สำหรับบอนใบไผ่นะคะ ต้นนี้ ค่ะ ตัวถัดมาก็จะเป็น สีสุเศรษฐีสุพรรณนะคะ เศรษฐีสุพรรณ เขียวเกือบทุกใบนะคะ มีแค่ใบนี้ออกเผือกๆนิดนึง สีชมพูหายไปหมดเลยนะคะ ตัวถัดมานี่ก็จะเป็นอสงไขยนะคะ อสงไขย ช่วงนี้ราคาก็สามารถจับต้องได้นะคะ ราคาน่ารักสำหรับอสงไขยนะคะ ที่สวนก็ยังไม่ได้ทำจำนวนนะคะ สำหรับอสงไขยนะคะ ส่วนตัวถัดมาตัวนี้จะเป็นวังทองนะคะ วังทอง วังทองหน้าชมพูอ่อนๆนะคะ วังทอง ตัวนี้ก็จะเป็นไม้จอมอะค่ะ ที่สวนก็มีจำนวนนะคะ แต่ก็ต้องรอให้กัดสีก่อนนะคะ ก็จะแบ่งปัน ส่วนใหญ่ที่สวนเราก็จะเน้นขายที่ตลาดนัดมากกว่านะคะ ไม่ไม่ได้ขายออนไลน์นะคะ อันนี้ก็เป็นวังทองอีกหน้าหนึ่งนะคะ วังทอง นะคะ วังทอง ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งอะค่ะ ก็แล้วแต่แล้วแต่คนชอบว่าวังทองสีชมพูอ่อนหรือว่าสีชมพูเข้มนะคะ อันนี้ ก้านใบนี่แบบเข้มมากสวยมากนะคะ ตัวเนี้ย สำหรับวังทองนะคะ อีกตัวถัดมาตัวนี้จะเป็นสีกาญจนานะคะ ตัวนี้ตัวนี้ก็สวยค่ะตัวเนี้ย อันนี้มันมีหลายหน่อเลยนะคะยังยังไม่ได้แยกเลยค่ะตัวเนี้ย นะคะสำหรับสีสีกาญจนานะคะ ก็เป็นไม้แยกหน่อ ที่สวนก็แยกไว้น่าจะสามสี่กระถางอะค่ะตัวเนี้ย แต่ก็ยังไม่ไม่ได้แบ่งปันนะคะ ส่วนตัวถัดมานี่จะเป็นเพชรมณฑลนะคะ ใบนี้ก็น่าจะเริ่มแก่แล้วคงจะ ตัดออกเลยนะคะ วันนี้แล้วค่ะ เพราะว่าหลอดใหม่ก็เริ่มแทงออกมาละ ใบนี้ก็แก่มากแล้วไม่รู้จะเก็บไว้ทำไม ก็เดี๋ยวคงตัดออกนะคะ หลังจากอัดคลิปเสร็จนี่แหละค่ะ ตัวถัดมาตัวนี้จะเป็นเพชรเจ็ดสีนะคะ ก็ ด่างหายไปไหนหมดก็ไม่รู้อะค่ะ ตัวนี้ก็เป็นไม้จอมนะคะ ก็มีจำนวนนิดๆหน่อยๆ นะคะ ส่วนตัวถัดมาตัวนี้จะเป็นมงกุฎเพชรนะคะ มงกุฎเพชร มงกุฎเพชรนะคะ ตัวถัดมาตัวนี้จะเป็นชายชน ที่สวนก็เหลือไม่ไม่ค่อยเยอะแล้วค่ะ เพราะว่า ชายชนนี่ขายได้เกือบทุกอาทิตย์นะคะ พอดีเราขายแบบกระถาง แบบสามสี่ใบอย่างเงี้ยค่ะ ก็ร้อยกว่าบาทก็ขายขายได้นะคะ ส่วนตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ไม่ทราบชื่อเหมือนกันนะคะ พอดีมันยุบหัวลงไปแล้วก็ งอกขึ้นมาใหม่นะคะ ก็จะเป็นหน้าหน้าแบบนี้ค่ะ ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ สี หวานหวานดีเขียวอ่อนนะคะ สวยไปอีกแบบหนึ่ง นี่แหละค่ะ ก็จะเป็นบอนสีนะคะ ล่าสุดนะคะ ที่สวน ARTY CALADIUM นะคะ ก็ส่วนมากสวนที่สวนเราเนี่ยจะเป็น บอนสีบ้านๆมากกว่านะคะ ไม่ไม่ได้เล่นแบบไม้แรงหรือว่า rare item อะไรมากมาย นะคะ แต่ช่วงนี้ก็มองมองไว้อยู่ค่ะ ก็จะ เริ่มเริ่มทยอย เอฟบอนเข้าสวนบ้างเหมือนกันนะคะ นี่แหละค่ะ อันนี้ก็เป็นบอนสีนะคะ นิดๆหน่อยๆนะคะ สำหรับที่สวนเรานะคะ ก็จะมีประมาณนี้ ส่วนคลิปถัดๆไปก็อาจจะมีอัปเดตแบบบอนสีต้นเล็กๆ ต้นลูกๆ ที่เพิ่งผ่าหัวเพิ่งลงกระถางนะคะ ก็ยังไม่ไม่ไม่โตยังไม่กัดสีสักเท่าไหร่อะค่ะ นะคะ วันนี้ก็คงจะขอจบคลิปนะคะ สำหรับการอัปเดตบอนสีที่สวน ARTY CALADIUM เพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอกราบขอบพระคุณพี่ๆน้องๆที่รักบอนสีทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ที่ของสวน ARTY CALADIUM นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ สำหรับคนรักบอนสีนะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ